ราชาแห่งวงเวทตอนที่ สี่ร้อยห้า เงื่อนไข ค่ำคืนนี้ที่หุบเขามิโนทอร์เหล่ามิโนทอร์หลายหมื่นตนได้จัดงานรื่นเริง ทั่วทั้งหุบเขามีกลิ่นอาหารและสุราที่คละคลุ้งไปทั่ว ฉูเทียนก็นั่งอยู่ใจกลางของหุบเขา ซึ่งมีเผ่าจิ้งจอกนั่งล้อมวงกองไฟอยู่ด้วยกัน เตอลอลีซือก็นั่งอยู่ข้างเขา ผมยาวสีขาวเงินก็ปล่อยไปด้านข้าง มือทั้งสองข้างของนางก็กำลังจับเนื้อมาเคี้ยวอยู่ พร้อมกับบ่นงึมงำพึมพำกับฉูเทียน นี่เจ้าเอาจริงๆหรอ ในขณะที่สายตาของนางก็จ้องมองไปยังเผ่ามิโนทอร์ที่กำลังเฉลิมฉลองอย่างมีความสุข นั่นถึงกับทำให้นางรู้สึกไม่สบอารมณ์ยิ่งนัก เพราะการที่ต้องเห็นพวกวัวบ้ามีความสุขทำให้นางรู้สึกไม่ค่อยดีมากๆ ดังนั้นนางจึงได้แอบบ่นต่อฉูเทียน ไม่ว่าเจ้าส่งอาหารอะไรมา พวกวัวโง่พวกนี้ก็กินหมดนั่นแหละ ท้องของพวกมันนั้น แม้แต่เนื้อหมาป่าที่หยาบกร้านก็ยังย่อยเลย แล้วเจ้ากลับส่งอาหารชั้นดีเช่นนี้มา มันไม่แพงไปสำหรับพวกมันงั้นหรอ ในขณะที่นางได้พูดเหน็บแนมออกมา ปากของนางก็เคี้ยวไม่หยุดเช่นกัน อาหารการกินของชนพื้นเมืองของคนในยุคนี้นั้น ยังนับว่าล่าช้าล้าหลังเป็นอย่างมาก ชนเผ่าพื้นเมืองก็ยังเป็นแค่ชนเผ่าพื้นเมือง ย่อมไม่มีอารยธรรมที่เหนือกว่ามนุษย์ได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเผ่ามนุษย์เอง อาหารกระป๋องพลังเวทนี้ ก็นับว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพมากๆ ซึ่งอาจจะบอกได้เลยว่ามีคุณภาพเหนือกว่าเผ่าเอลฟ์ซะด้วยซ้ำ เพราะเมื่อเวยเวยอันได้ลิ้มลองอาหารกระป๋องครั้งแรก นางยังชื่นชอบในอาหารดังกล่าวในทันทีเลย เผ่าเอลฟ์นั้น เดิมทีมีทักษะในการปรุงอาหารที่ยอดเยี่ยมมากๆ พวกเขาสามารถนำเนื้อสัตว์อสูรมาปรุงอาหารควบคู่กับสมุนไพรต่างๆ ไม่เพียงแต่ใช้กระบวนการปรุงที่ซับซ้อนเหมือนกับการปรุงยา แต่ถึงกระนั้น วงเวทอักขระที่พวกเขาใช้ก็ยังมีความสามารถเทียบได้กับหอการค้าปาฏิหาริย์ หลังจากที่เมืองหญิงหญิงได้ประดิษฐ์อาหารกระป๋องด้วยวงเวทอักขระขึ้นมา หอการค้าปาฏิหาริย์ก็ได้ทำการสร้างโรงงานผลิตขึ้นมานับสิบแห่ง เหล่าทหารรับจ้างต่างก็ต้องการอาหารเป็นจำนวนมหาศาล จวบจนถึงตอนนี้ ปริมาณความต้องการของอาหารกระป๋องก็เพิ่มขึ้นมาไม่หยุดหย่อน ในเวลานี้ก็เพิ่มจำนวนของโรงงานผลิตขึ้นมาเรื่อยๆด้วย ไม่ว่าจะผลิตจำนวนมากขึ้นขนาดไหน รสชาติของอาหารกระป๋องเองก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพต่ำลงเลย ซึ่งยังไม่มีท่าว่าความต้องการจะลดลงด้วย ในขณะเดียวกันนั้น ฉูเทียนก็ไม่ได้ใส่ใจกับคำบ่นอุบอิบของหญิงสาวเผ่าจิ้งจอกคนนี้เลย เพราะไม่ว่าจะอย่างไร เตอลอลีซือก็นำเขามาที่นี่ได้ และเผ่ามิโนทอร์ในก่อนหน้านี้ ก็เตรียมพร้อมที่จะเข้าปล้นพวกนาง เนื่องจากภัยพิบัติที่มาเยือนในครั้งนี้นั้น ไม่ว่าวัตถุดิบที่เป็นยา หรือวัตถุดิบอื่นๆ ต่างก็มีค่า มีไว้เพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยน ไม่บ่อยนักที่จะถูกนำออกมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นแก่นอสูรมากมาย ผลึกคริสตัล หนังสัตว์ เผ่ามิโนทอร์เองก็มีการกักเก็บมาหลายปีเช่นกัน ซึ่งสิ่งของเหล่านี้อาจจะไม่มีค่าในพื้นที่แถบนี้นัก แต่ตราบเท่าที่ส่งไปยังอาณาจักรหนานเซี่ยแล้วแล้วก็ มันจะมีมูลค่ามากมายมหาศาลเลย หนังสัตว์อสูรในระดับสามนั้น สามารถนำมาสร้างเป็นเกราะหนังสัตว์ในระดับยอดเยี่ยมได้ ส่วนแก่นอสูร ผนึกคริสตัล ก็มีความต้องการเพื่อใช้ในการทดลอง สามารถนำมาเป็นวัตถุดิบของยาต่างๆได้มากมาย จากการคำนวณคร่าวๆแล้ว อาหารกระป๋องนั้นมีมูลค่า สามร้อย ศิลาก่อเกิดในระดับต่ำ หากเป็นเหรียญทองของอาณาจักรหนาเซีย ก็อยู่ราวๆสามร้อยล้านเหรียญทอง เพราะว่าอาหารที่พวกเขาซื้อในป่าแห่งนี้นั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเนื้อสัตว์อสูรในระดับสอง จึงทำให้ต้นทุนค่อนข้างแพง ซึ่งต้องไม่ลืมว่าด้วยความแข็งแกร่งของเผ่ามิโนทอร์แล้ว อาหารกระป๋องในระดับหนึ่ง คงจะทำให้พวกเขาพึงพอใจได้ยาก ในเวลานี้ ชูเทียนได้รับกำไรจากเผ่ามิโนทอร์เป็นอย่างมาก อาหารเหล่านั้นสามารถขายได้ถึง สามพัน ศิลาก่อเกิดในระดับต่ำ หากคิดเป็นเงินตราของอาณาจักรหนานเซียแล้ว ก็เท่ากับ สามพัน ล้าน นับว่ามากมายเลยทีเดียว นี่เป็นแค่เพียงการค้าเริ่มต้นเท่านั้นนะ ข้ามมายังฝั่งเมืองเล็กออตโตแมน ซึ่งหอการค้าปาฏิหาริย์ได้รับซื้อเนื้อสัตว์อสูรในราคาที่สูง ทั้งทหารรับจ้าง นักล่า และชนเผ่าพื้นเมือง ต่างก็ขอบคุณอย่างซาบซึ้งใจต่อหอการค้าปาฏิหาริย์ อย่างไรก็ตาม ในการขายเนื้อสัตว์อสูรออกมา ราคาที่พวกเขาได้รับก็ต้องสูงมากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย วัตถุดิบที่ซื้อทั้งหมดนั้น จะถูกส่งไปยังโรงงานในอาณาจักรหนานเซี่ยทั้งหมด ก่อนที่จะถูกนำมาขายยังดินแดนที่เกิดความขาดแคลน ผลกำไรที่ทำได้นั้นมากกว่าสิบเท่าของต้นทุนซะอีก นอกจากนี้ เผ่าพื้นเมืองเองต่างก็ซาบซึ้งใจในตัวของชูเทียน เห็นชูเทียนเป็นดั่งเทพบุตรที่ประทานน้ำให้หล่นมาจากท้องฟ้า ช่วยเหลือเผ่าพวกเขาที่กำลังถูกไฟไหม้ หืม นี่เป็นการหาเงินที่ได้รับความซาบซึ้งใจมาด้วย ช่างเป็นธุรกิจที่หาได้ยากจริงๆ ในเวลานี้ หญิงสาวเผ่าจิ้งจอกเตอลอลีซือ ได้ละทิ้งอคติที่มีต่อชูเทียนไปแล้ว ทั้งยังได้ชื่นชมในตัวของชูเทียนอยู่นิดหน่อยด้วย แม้ว่าชูเทียนจะไม่เอ่ยว่าเขาได้ใช้วิธีใดในการเคลื่อนย้ายอาหารมา แต่ทว่าเตอลอลีซือก็ไม่ได้สอบถามเขาออกไป และยังมีเรื่องที่ว่าชูเทียนพบเจอเจ้าจิ้งจอกน้อยที่ไหนด้วย เอ๊ะ เรื่องนี้ยังจะต้องเก็บไว้เป็นความลับอยู่อีกหรือ เผ่าจิ้งจอกนั้นนับถือเทพสรรพสัตว์มาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว แล้วก็อาศัยอยู่ในวิหารแห่งนี้ การที่ชูเทียนนำเทพสรรพสัตว์มา มันก็น่าพึงพอใจแล้วสำหรับพวกเขา หากว่านางทำตัวเป็นประโยชน์แล้วก็ เขาอาจจะบอกเรื่องคลังสินค้าดังกล่าวให้นางก็เป็นได้ เทคโนโลยีเคลื่อนย้ายสินค้าผ่านมิตินั้น แทบจะไม่ต่างจากวิชาแห่งปาฏิหาริย์เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลายๆเผ่าที่กำลังประสบปัญหาภัยพิบัติขาดแคลนอาหาร นั่นจะทำให้ชูเทียนสามารถทำกำไรได้มากมายแต่เพียงผู้เดียว เตอลอลีซือได้นำเหล่าพี่น้องตามชูเทียนไปโดยไม่บ่นแม้แต่คำเดียว ในเวลานี้ หัวหน้ามิโนทอร์ อานอเตอร์ ได้ดื่มสุราจนมึนเมา เขาไม่คิดเลยว่าวันนี้จะมีความสุขจริงๆ พ่อค้าเผ่ามนุษย์ผู้นี้นั้น ไม่เพียงแต่ทำให้เขาประหลาดใจดีใจ ซ้ำยังสามารถแก้ปัญหาความอดอยากของพวกเขาได้อย่างง่ายดายด้วย ส่วนอาหารที่ได้รับมานั้นก็ช่างน่าเพลิดเพลิน เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เขาเกิดมาเลย ส่วนสุราก็เป็นสุราชั้นเยี่ยมอีกด้วย เนื้อเองก็เป็นเนื้อคุณภาพสูงมากๆ อานอเตอร์รู้สึกเศร้าอยู่ไม่น้อย ที่คิดว่าเวลาหลายปีที่ผ่านมานั้นมันช่างว่างเปล่านัก เขาไม่รู้เลยว่าชีวิตตนเองจะมีความสุขได้ถึงขนาดนี้ หากว่าเขารู้มาก่อนว่าโลกภายนอกมีสิ่งของที่น่าพึงพอใจขนาดนี้แล้วก็ เขาคงจะไม่มาเป็นหัวหน้า สู้เสี่ยงภัยหนีออกจากป่าแห่งความวุ่นวายแห่งนี้ ไปยังดินแดนมนุษย์ คงจะมีความสุขมากกว่านี้หลายเท่าเลย มิโนทอร์นั้นมีพลังเขตแดนผู้แท้อยู่ในระดับสาม ซึ่งไม่ต้องเอ่ยเลยว่าจะเป็นอาณาจักรขนาดใหญ่หรือขนาดเล็ก เขาก็คงจะได้รับความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก แต่มาพูดในเวลานี้ถึงจะเสียใจแค่ไหนมันก็สายไปแล้ว แต่สิ่งที่อานอเตอร์ประหลาดใจเป็นอย่างมากนั้น พ่อค้ามนุษย์กลับแลกเปลี่ยนกับสิ่งของที่มิโนทอร์ไม่ต้องการ ยกตัวอย่างเช่น กระดูกของสัตว์อสูร แก่นโลหิตของสัตว์อสูร และคริสตัลอสูร ตลอดจนหนังของพวกมันด้วย สิ่งของดังกล่าวนี้กินไม่ได้เลย ไม่มีประโยชน์อะไรเลยในป่าแห่งนี้ มิโนทอร์ที่ล่าสัตว์กลับมาได้นั้น สิ่งของดังกล่าวที่มนุษย์ผู้นี้ต้องการ ก็ได้กลับมามากมายด้วย แต่ก็ไม่คิดเลยว่าในเวลานี้ มันจะสามารถช่วยเผ่าของพวกเขาให้รอดพ้นวิกฤตไปได้ หากรู้ว่ามันจะมีค่าขนาดนี้แล้วก็ ก่อนหน้าเขาคงจะเก็บพวกมันเอาไว้เป็นอย่างมากเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น มันยังสามารถแลกสุราที่อานอเตอร์ต้องการได้อีกเป็นจำนวนมากด้วย ใช่แล้ว เผ่ามิโนทอร์ไม่ได้มีทรัพยากรมากมายนัก ตอนนี้ที่มีเก็บเอาไว้ก็ใช้แลกเปลี่ยนไปเป็นจำนวนมากแล้ว แม้ว่าจะสามารถแลกอาหารได้หลายแสนจิน มันจะเพียงพอสามารถแลกเปลี่ยนสำหรับเผ่าของพวกเขาได้สักกี่วันกัน ไม่มีใครรู้ว่าความอดอยากในครั้งนี้จะดำเนินไปยาวนานเท่าใดนัก หากว่าเผ่าของเขาต้องเผชิญกับวิกฤตอาหารอีก เช่นนั้นพวกเขาจะผ่านมันไปได้อย่างไรกัน อานอเตอร์ก็กำลังครุ่นคิดขมวดคิ้วไปมาอยู่คนเดียว แม้ว่าเผ่ามิโนทอร์จะมีสมองที่ไม่ฉลาดนัก แต่ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันเป็นปัญหายากที่จะสามารถล่วงรู้วันข้างหน้าได้ อานอเตอร์กำลังครุ่นคิดอย่างระมัดระวัง ท้ายที่สุดแล้วก็ได้จ้องมองไปยังฉูเทียนและกล่าวออกมาว่า ตาเหรินฉูเทียนที่เคารพ ท่านช่วยแก้ปัญหาให้กับเผ่ามิโนทอร์ในครั้งนี้ ข้าขอเป็นตัวแทนของเผ่าในการขอบคุณท่าน ฉูเทียนก็ไม่ใส่ใจกวักมือไปมาทันที มีสิ่งใดต้องขอบคุณกันล่ะ ข้าเป็นพ่อค้า อีกอย่างนี่ก็เป็นการแลกเปลี่ยนอย่างยุติธรรม พวกเจ้าหาได้ติดหนี้ข้าแต่อย่างใด อานอเตอร์ใบหน้าก็ดูจริงจังรู้สึกกระอักกระอ่วนใจ เรื่องนั้น เออเอออาหารที่ได้รับมานั้นมันมีคุณภาพที่สูงเป็นอย่างมาก ข้าคิดว่าสำหรับเผ่ามิโนทอร์เราคงจะสามารถใช้ได้อยู่ราวๆห้าวัน ห้าวันหลังจากนั้น บางที เออเออ ฉูเทียนก็แซงไม่เข้าใจคำพูดของอานอเตอร์ หอการค้าของพวกเรานั้นมีอาหารมากมายเลย ตราบเท่าที่ได้ราคาดี มากเท่าไหร่ก็สามารถส่งให้พวกเจ้าได้ แต่แต่แต่ว่า อานอเตอร์ก็พ่นควันสีขาวออกมาทางจมูก เขาค่อนข้างกระวนกระวายใจอยู่ไม่น้อย ในเผ่าของข้านั้นได้ทำการเก็บสมุนไพรล้ำค่าเอาไว้มากมาย ครึ่งเดือนก่อนหน้านั้นได้นำมันไปแลกอาหารที่เมืองละวีตี ตอนนี้มีแต่ของไม่มีค่า ดังเช่นหนังสัตว์ แร่ และวัตถุดิบทั่วไปเท่านั้น ซึ่งพวกเราก็ได้แลกกับอาหารงวดแรกไปแล้ว เผ่าของพวกเราตอนนี้จึงไม่มีของล้ำค่าเหลืออยู่ ข้าคิดว่าจะขอค้างจ่ายหนี้สำหรับอาหารในงวดหน้าจะได้หรือไม่ ข้าขอเอาชีวิตเป็นประกัน ในอีกหกเดือนข้างหน้า หากสถานการณ์กลับมาปกติแล้ว ข้าจะชดใช้คืนเป็นสองเท่าเลย ชูเทียนก็ฝืนยิ้มออกมาพร้อมกับส่ายหน้าไปมา หัวหน้าอานอเตอร์ ท่านควรจะรู้ว่าการทำธุรกิจนั้นข้าไม่ได้มีเงินมากมายนัก ท่านคิดว่าอาหารชุดแรกนั้นส่งมายังป่าแห่งนี้ด้วยความยากลำบากขนาดไหนกัน หากว่าไม่ต้องการเป็นสหายกับมิโนทอร์ ข้าคงไม่ยอมค้าขายทำธุรกิจกับพวกท่านหรอก หากว่าให้มิโนทอร์กู้ยืม มันคงจะไม่ยุติธรรมต่อข้านัก หอการค้าของข้านั้นมีต้นทุนและความเสี่ยง ข้าเป็นพ่อค้า ดังนั้นต้องขออภัยเป็นอย่างมาก เหล่ามิโนทอร์ที่ได้ยินถึงกับรู้สึกกระอักกระอ่วนใจอยู่ไม่น้อย ภัยพิบัติในครั้งนี้ไม่รู้ว่ามันจะนานเพียงใด หากพ่อค้าเผ่ามนุษย์สูญเสียความมั่นใจในเผ่ามิโนทอร์แล้วล่ะก็ เช่นนั้นเผ่ามิโนทอร์คงจะเสียหายอย่างหนักเป็นแน่ ที่จริงก็เป็นดังที่เขาพูด การที่จะนำสินค้าเข้ามาในป่าลึกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เป็นไปได้ว่าต้องใช้วิธีการที่พิเศษเป็นอย่างมาก ซ้ำกันนั้น ทรัพยากรที่ฉูเทียนแลกเปลี่ยนไปนั้น กลับไม่ใช่สิ่งของล้ำค่าอะไรมากมายนัก ส่วนมากแล้วก็จะเป็นเพียงแค่วัตถุดิบทั่วไป ถือว่าราคาอาหารพวกนี้ก็มีราคาที่ถูกกว่าปกติเมื่อแลกกับของเหล่านั้นไป บางทียังถูกกว่าราคาในเมืองละวีตีซะอีก ใช่แล้ว การทำธุรกิจของฉูเทียนนั้น แทบจะไม่ได้กำไรอะไรเลยด้วยซ้ำ งั้นพวกเขาต้องทำอย่างไร ปล้นหรอ ก็ไม่ดีแน่ เขาไม่รู้ความเป็นมาของพ่อค้าเผ่ามนุษย์คนนี้เลย ซ้ำการที่เขาสามารถนำคาราวานสินค้าเข้ามาในป่าแห่งนี้ได้นั้น มันก็ต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาเป็นแน่ อีกอย่าง ฉูเทียนก็ได้เตือนเผ่ามิโนทอร์ก่อนหน้านี้แล้ว หากว่ากระทำการอะไรที่ไม่ซื่อแล้วแล้วก็ เผ่ามนุษย์อาจจะอุดหนุนเผ่าอื่นๆด้านนอก เพื่อต่อรองพร้อมเข้าโจมตีเผ่ามิโนทอร์ ซึ่งนั่นไม่มีทางที่พวกเขาจะต้านทานได้แน่ ไม่ว่าจะมีเงื่อนไขอะไร พวกเราก็ยอมรับ ตราบเท่าที่ช่วยเผ่ามิโนทอร์ให้พ้นวิกฤตไปได้ ขอให้ท่านเอ่ยมาได้เลย อานอเตอร์ได้กล่าวออกมายังฉูเทียน หืม พูดจริงๆนะหรือ อานอเตอร์ก็พยักหน้าอย่างจริงใจ ชูเทียนเองก็พยักหน้าอย่างพึงพอใจเช่นกัน ที่จริงแล้วข้านั้นมีสถานะพิเศษ แต่ทว่าด้วยเวลาในตอนนี้ไม่สามารถบอกกับพวกเจ้าได้ แต่ทว่าพวกเจ้าควรจะเข้าใจว่ามาทำงานกับข้านั้นย่อมไม่มีคำว่าขาดทุน มิโนทอร์ถึงกับขมวดคิ้วไปมา ครุ่นคิดคำพูดดังกล่าวของชูเทียน หมายความว่าอย่างไรกัน ต้องการให้เผ่ามิโนทอร์รับใช้ต่อเขาอย่างนั้นหรือ เรื่องนี้เป็นไปไม่ได้หรอก เขาเป็นมนุษย์ ส่วนมิโนทอร์ยอมอดอาหารดีกว่ารับใช้เขาอย่างแน่นอน หัวหน้าอานอเตอร์ ข้าจะให้เจ้าติดค้างในส่วนหนึ่ง ชูเทียนที่ได้โอกาสก็กล่าวต่อว่า ส่วนอีกครึ่งหนึ่งนั้น ข้าจะให้เจ้าชดใช้โดยการว่าจ้างทำงานเป็นอย่างไร จ้างงานอย่างนั้นหรือ ใช่ ซึ่งต้องไม่ลืมนะว่าข้านั้นไม่ใช่คนในพื้นที่ ดังนั้นงานต่างๆที่ทำในดินแดนแห่งนี้จึงไม่สะดวกนัก หากว่ามีเหล่านักรบมิโนทอร์คอยช่วยแล้วก็จะสามารถช่วยข้าได้มากมายเลย ข้าต้องการเปิดธุรกิจขึ้นที่นี่ แน่นอนว่าข้าต้องการคนคุ้มกัน ในตอนนั้นชูเทียนก็นำอาหารกระป๋องออกมาอีก พร้อมกับกล่าวว่า ข้าจะมอบค่าจ้างเป็นอาหารกระป๋องสองกระป๋องต่อหนึ่งวันให้กับนักรบเผ่ามิโนทอร์ เจ้าคิดว่าอย่างไร สำหรับอาหารกระป๋องหนึ่งกระป๋องนั้น มันมีขนาดห้าสิบจิน เพียงพอที่จะให้มิโนทอร์กินได้หลายวันเลยทีเดียว แล้วสำหรับค่าตอบแทนให้กับเหล่ามิโนทอร์นั้นสองกระป๋อง หืม สำหรับช่วงเวลาที่ขาดแคลนนี้ มันไม่ใช่จำนวนที่น้อยๆเลย มันสามารถเลี้ยงคนได้ทั้งครอบครัว อานอเตอร์ก็ยังคงเป็นกังวลอยู่ เพราะเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับรายละเอียดของคนผู้นี้เลย หากว่านำนักรบมิโนทอร์ไปสู่ความตาย เขาจะไม่ต้องรู้สึกผิดต่อคนในเผ่าอย่างนั้นหรอ พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลหรอก ชูเทียนได้กล่าวเสริม หากว่ามีใครได้รับบาดเจ็บระหว่างทำงาน พวกเราจะรับผิดชอบในการรักษาเอง และจะชดเชยเป็นอาหารกระป๋องขนาดใหญ่สิบกระป๋อง พร้อมกันนั้นจะจ้างจนกว่าจะหายดี หากว่าระหว่างการทำงานมีคนตายไป หอการค้าปาฏิหาริย์จะชดเชยเป็นอาหารกระป๋องขนาดใหญ่หนึ่งร้อยชิ้น คนของเผ่ามิโนทอร์นั้นต่างก็หายใจเสียงดังทันที แน่นอนว่ามันเป็นค่าจ้างที่ยั่วยวนยากที่จะปฏิเสธได้ หัวหน้าอานอเตอร์ก็ดูครุ่นคิดอยู่ชั่วขณะ ก่อนที่จะกล่าวออกมาว่า นักรบเผ่ามิโนทอร์นั้น นับว่าเป็นนักรบที่ร้ายกาจที่สุดในป่าแห่งนี้ วันหนึ่งควรจะได้ค่าจ้างสี่กระป๋อง ชูเทียนก็คิดอยู่ชั่วขณะ และไม่คิดจะต่อรองราคา ดังนั้นจึงตกลงไป ถึงจะเป็นอาหารกระป๋องห้ากระป๋อง ใช้เนื้อไปหลายร้อยจิน แลกกับชีวิตหนึ่งชีวิต บางทีก็นับว่าคุ้มค่า เพราะอาหารเหล่านี้นั้น มันไม่ได้มีราคามากมายขนาดนั้น อีกอย่าง หอการค้าปาฏิหาริย์ก็ไม่ได้ขาดทรัพยากร แต่สิ่งที่ขาดที่สุดก็คือ พันธมิตร โดยเฉพาะพันธมิตรในเมืองละวีตี นี่จึงเป็นการสร้างพันธมิตรอย่างหนึ่งด้วยการค้าขายอาหาร ได้ งั้นก็ไม่มีปัญหา ฉูเทียนที่มีเผ่าจิ้งจอกสนับสนุนอยู่แล้ว ในตอนนี้ก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งเผ่าแล้ว เผ่ามิโนทอร์นั้นไม่เพียงแต่ต้องสนับสนุนฉูเทียน แต่ฉูเทียนยังจ้างเผ่ามิโนทอร์ไว้ปกป้องตัวเองด้วย ดังนั้นหากว่าจำเป็น เขาสามารถที่จะจ้างเหล่ามิโนทอร์หลายพันคนต่อสู้เพื่อเขาได้ด้วย ด้วยความแข็งแกร่งของเผ่ามิโนทอร์และเผ่าจิ้งจอกคอยช่วย ฉูเทียนมั่นใจว่าทุกอย่างจะต้องราบรื่น อย่างไรก็ตาม อิทธิพลเพียงเท่านี้ มันก็ถือว่ายังไม่เพียงพอ ฉูเทียนต้องมีแนวร่วมมากกว่านี้อีก ซึ่งเขาจะต้องได้รับการสนับสนุนจากเหล่าประชากรพื้นเมืองมากกว่านี้